เด้อสวัสดีครับมุกโละดูจุกเล็บเ,เว,ว้ยเงี้ยเด้อนี่เราทำมาแล้วนี่เราได้เล่นละปายให้จ่าสวดเนาะสิบป้าให้ถือสิบป้าเราด้วยเว้ยแล้วคลิชที่ก็กินทุเรลยออโดนนี่ทุเรศล้อ่ะอ่ะ โอ้ก็เล่ผู้สีป้าไม่รู้ก็ามานเนาะโดนอะไรดีกวละเว้นยนี่คือปูสีป้าเลยป่ะไอ้เธอสีป้าเปล่านะสวัสดีค่ะทุกผู้ชมเว้ยเลื่อนเข้าไปปะปูเราวิลเนาะไอ้จา่าสัวเล่นละป่ะเว้ยอ่ะ อะบวนอกจากาเนี่ค่เล um ้เาวที่กอวจิเลยไปโตเว้นาะมันทีกัคอเลวเวยเลยวลาอุตอเลขอนี่เนาะแมือกาได้เว้ยอุตอเลขอนีเว้ยแต่ข้อมาดาเลี้ยจิวอุตอขอดีเล่ยมาเว้ยเว้เดขอกาเนาะม่หิขเบลอมือกไ não สวาสดีคยวกันตกนชวันนี้มาเก่งกันเนาะตัดส่วนแล้วล่ะเราจะเท่ทุกตชวดูเพว่ามันรสชาติโอ้นี่นี่ลายอะไรครับ หอห้เป็นกอบปุ่นแล้วละเดอ้อะคุผู้ชมอันนี้นี่ก็อย่าลืมจัดซ้อมจัดซ้อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับทุกผู้ชมติด่องกดไลค์กดแชร์ด้วยเ like ด้อครับสวัสดีครับ